ว้าวอยู่ไกลกันจัง
ย่าอยู่กับพรมากี่ปีแล้วลูก
อุ้ย มามันนานมากเป็นนานมากใช่
นานมาก ไปนะ ย่าจ๋า
ค่ะ
ในฐานะพรีเซนเตอร์ของพรีเซนเตอร์ของพรวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็วันนี้เปิดแบบยิ่งใหญ่มากๆ แล้วไม่ใช่เป็นการเปิดตัว Product นะคะ เพราะว่าเขาขายดีมากๆอยู่แล้ว แต่ว่าถือว่าวันนี้เป็นการ celebrate แล้วกันค่ะสำหรับ Pond's นะคะ ซึ่งในครั้งนี้เขาได้เปิดด้วยการนำ Pond's Skin Institute เป็น Pop up ค่ะ ให้แบบสาวๆ หรือว่าใครก็ตามที่เป็นแฟนคลับของ Pond's สามารถมาใกล้ชิดกับเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆของ Pond's ซึ่งเขาคิดค้นเขาใช้เวลาเขาทำทุกอย่างให้เป็นแบบ perfect เอ่อ solution สำหรับทุกคนให้ miracles เกิดขึ้นได้จริง ดูเขาดูแลผิวเราได้อย่างแน่นอนค่ะ
เอ อย่าเองก็อยู่กับพรมานานแล้วเห็นพัฒนาการยังไงกับผลิตภัณฑ์นี้บ้างคะ
ค่ะก็จริงๆสำหรับ Pond's นะคะก็อย่างที่บอกค่ะเขาแบบว่าคิดค้นมานานค่อนข้างแบบไว้วางใจค่ะเพราะว่าเขามีสถาบันทุกผลิตภัณฑ์ที่ออกมาก็คือใช้นักวิจัยใช้นักวิทยาศาสตร์
อ่า
เพราะฉะนั้นเขาคิดค้นสูตรที่ดีที่สุดสำหรับย่าในครั้งนี้นะคะก็จะเป็น Pond's Age Miracle ที่เป็น Hexyl Retinol ซึ่งเป็น
ค่ะ
Retinol เอ่อนวัตกรรม generation ใหม่ที่ดีแน่นอน หลายๆ คนน่าจะคุ้นเคยกับคำว่า retinol มันช่วยทำให้แบบว่าคงความเยาว์ของผิวได้ดีเออ
อ่า อ่าอ่า เหมือนเหมือนเราเปลี่ยนสูตรจากสาววัยใสเป็นสาว มากขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> ก็จริงๆ ด้วยเทรนด์ เอ่อของโลกเราตอนนี้ ซึ่งเป็นเทรนด์ที่แบบย่าแบบเห็นด้วยมากๆ ก็คือเราต้องเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่ เริ่มเมื่อไหร่ก็เริ่มเมื่อนั้นแบบให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ค่ะก็ในครั้งนี้เราจะมาพูดถึงการแบบว่าเอ่อ
อ่า อ่า
prevention ของการเอ่อริ้วรอยแบบ signs ของ aging ทั้งหมด
ฝากถึงสาวๆพรนิดนึงค่ะว่าให้มาใช้ผลิตภัณฑ์นี้นิดนึง
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ Pond's นะคะ Pond's Age Miracle ที่ครั้งนี้มี Hexyl Retinol นะคะช่วยทำให้ผิวของเราดูอ่อนเยาว์ได้นานที่สุดนั่นก็คือ the goal อยู่แล้วเนาะก็คือใครที่ผ่านมาแถว Paragon นะคะ ก็แวะมาที่ Pop Up ของ Pond's ได้เลยค่ะ
ค่ะพี่ย่าจ๋า feedback ละครเป็นยังไงบ้างกับพี่มาก
โอเคนะ ก็ย่าย่าเพิ่งได้กลับมาย้อนดูย้อนหลังค่ะเพราะว่าช่วงช่วงนั้นมันชนกับบอลพอดี
ค่ะ อ่า
ก็กลับมาดูก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยย่าชอบ
เออ
ส่วนตัวย่าชอบแบบรู้สึกว่า มันตลกดี เราไม่เคยเล่นแนวนี้มาก่อน ก็รู้สึกว่าสำหรับย่านะรู้สึกว่ามันค่อนข้าง complete พี่หมากตลกมากแบบไม่คิดว่าเพื่อนจะไปได้ขนาดนี้
เออ
กลับมาดูอีกทีก็แบบโว้ว
หลายคนดูเซอร์ไพรส์กับการ comedy ทั้งทั้งพี่หมากทั้งย่าเลยเราเป็นไงบ้างได้อ่าน feedback บ้างไหม
ก็นิดนิดนิดหน่อยหน่อยค่ะนิดนิดหน่อยหน่อยค่ะก็มันจะสนุกขึ้นเรื่อยๆสนุกขึ้นเรื่อยๆถือว่าเออวันสองวันแรกเป็นการปูทางแล้วกันค่ะว่าแบบตัวละครมาที่มาที่ไปยังไงแต่เดี๋ยวมันจะยิ่งยิ่งกว่านี้จะเป็นหลาย
อ่า
moment ที่เราแบบเฮ้ยเราทำไปได้ยังไง
เออ
ก็เอ่อฝากด้วยค่ะ
ในส่วนของ love scene ก็เป็นที่พูดถึงเหมือนกัน
อ่ะฮะ อ่าก็ก็พูดได้ว่าเยอะสุดเท่าที่เคยเล่นมาค่ะแต่ว่าเอ่อมันมันมีการคุยกันแล้วแล้วทุกอย่างมันโดนวางแผนมาแล้วก็เลยทุกอย่างแบบ
อ่า อ่าฮะ
take เดียวผ่าน take เดียวผ่าน take เดียวผ่าน
อ่าฮะ
อือฮึก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบว้าว
เออ
ค่ะเพราะว่าเราเราคุยกันแบบละเอียดมากๆ
อืมคือรู้อยู่ก่อนแล้วว่า love scene จะประมาณนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็มีการยินยอมว่าแบบเราได้แค่นี้นะแล้วเราก็
อ่า
work around สิ่งที่ทุกคนสบายใจกันค่ะอือฮึ
อ่าฮะ แต่หลายคนก็พูดว่ามันแซ่บมากเลยนะ
หรอ
ใช
โอ่เค เออก็ในเรื่องนี้จะแบบสิ่งที่ core ของเรื่องนี้ก็คือเกี่ยวกับความรักอยู่แล้วค่ะก็จะมีแบบว่าแบบ
อ่าฮะ
love scene ของแต่ละคู่ให้ดูกัน
อ่า อ่าแต่คู่เราคือเปิดประเดิมเลย
หนำใจเลยค่ะ พวกเราเปิดประเดิมค่ะเดี๋ยวจะค่อยๆแบบแชร์แชร์กัน
หลังจากนี้ไปจะจะเป็นยังไงคะ
ก็จะตลกขึ้นเรื่อยๆค่ะแบบอาทิตย์นี้เป็นสิ่งที่ย่าภาคภูมิใจมากแบบคิดแบบคิด
อ่า
ว่าเราจะทำได้ไงคือมันจะเป็นฉากที่ต้องแข่งกินไข่พะโล้กับพระเอกค่ะ
อ่า
แล้วย่ายัดไข่เข้าปากได้หลายฟองมากๆรู้สึกภูมิใจค่ะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
เออ เออถึงมีเปิดมาอีกเรื่องหนึ่งแล้วที่เล่นกับพี่ต่อ
<laughs> อ่า
เป็นไงเรื่องนี้เป็นยังไงคะ
ค่ะ เป็นโรแมนติกโรแมนต์เลยค่ะก็จะเป็นย้อนยุคค่ะแบบประมาณสี่สิบ the forties ค่ะก็น่ารักแบบแบบหนึ่งละครที่ feel good
เออเรื่องนี้เป็นร่วมงานกับพี่แอนครั้งแรกหรือเปล่า
ของย่าเหรอไม่หลายเรื่องมากๆแล้วเป็นครั้งแรกที่เล่นกับต่อค่ะอือหือ
ใช่ อะไร อ่ากับต่อเป็นไงบ้างคะได้คุยกันบ้างยัง
ดีค่ะดีค่ะก็เป็นคนที่ตั้งใจมากๆก็ถือว่าเอาจริงๆย่าได้เรียนรู้อะไรจากเขาเยอะพอสมควรค่ะ
หลายคนก็คือพูดถึงเรื่องของการแสดงของต่อเราเราเองได้สัมผัสแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เก่งค่ะเก่งมากๆค่ะเป็นคนที่คมค่ะเป็นคนที่คมทำทุกอย่างแบบแบบด้วยด้วยความคิดมาแล้วว่าแบบอย่าแบบเก่งมากๆค่ะ
แฟนๆเองก็ตั้งตารอเรื่องนี้เหมือนกันเราอยากบอกอะไรกับแฟนๆบ้างคะ
ก็เอ่อปีหน้าค่ะได้ชมกันแน่นอนค่ะ
ในส่วนปีนี้ก็คือมีละครก็คือเรื่องนี้เรื่องเดียวใช่ไหมที่จะได้ on air
แล้วสำหรับละครมีเรื่องนี้จนกว่าจะได้รักกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะมีหนังนะคะวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิ สิบห้า ยี่สิบห้าค่ะยี่สิบห้าพฤษภ
อ่ะ พฤษภา
เดือนหน้าคือพฤษภาป่ะคะ
พฤษภาเมษาค่ะ
twenty-fifth of April นะคะ จะมีหนังของย่านะคะ The เอ่อ Tur for Cash ก็ฝากด้วยค่ะ
อ่าฮะ ฝากผลงาน
ถูกวันวะเนี่ย ยี่สิบสองคือ premiere มามียี่สิบห้าคือเข้าโรงเออถูกแล้ว
อ่าโอเคฝากผลงานกับแฟนๆหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะ จนกว่าจะได้รักกันนะคะ จันทร์อังคารทางช่องสามนะคะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า เดือนหน้าคือเดือนอะไรนะคะ
เมษาค่ะ
ยี่สิบห้า เมษายนนะคะ ก็จะมีหนังเรื่อง Tur for Cash ค่ะฝากด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ Oh God
ที่สวยกับลูก
So formal.
พี่ย่าคะตรงนี้หน่อย เดี๋ยวขอกล้องนี้ด้วยนะคะ ขอกล้องล่างด้วยนะคะ น้องย่าคะหนึ่งสองสาม
ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ เอาวิดีโอหน่อยนะครับขอบคุณครับ
เอาเลยเอาเลย
ยาย่าคะ
เรียบร้อยครับเดี๋ยวสัมภาษณ์เลยครับ
แป๊บนึงนะคะ
ขอกล้องนี้นิดนึง